กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมตีนเอเจ Channel นะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมาลองวาดน้องโพกะจาก hololive EN นะครับผม ซึ่งใครก็ที่ยังไม่รู้เนี่ยผมเนี่ยก็เป็นหนึ่งคนที่มีความสามารถในด้านการวาดรูปมานานแล้ววาดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่แบบเบาะนะ ก็วันนี้เนี่ยเห็นว่าแฟนๆของน้องเขาเนี่ยจะบ่นกันหนักๆเลยว่าตัวน้องเนี่ย วาดยากมาก จริงๆแล้วผมก็ไม่ปฏิเสธแล้วนะ เพราะผมแค่เห็นนี่ก็น่าจะจริงแหละ ใช่ เพราะดูตั้งแต่ดีเทลหัวจรดเท้าเนี่ยไม่มีอะไรที่เล็กๆน้อยๆเลย ซึ่งโอเค เดี๋ยวเราจะมาลองวาดกันดูว่ามันยากจริงไหม ใช่ แต่จริงๆแล้วที่บ่นกันเนี่ย ไม่ได้บ่นร่างแรก แต่บ่นร่างที่สอง แต่ผมเอามาให้ดูไม่ได้นะฮะ แล้วก็ไม่ได้มาวาดด้วย เพราะเนื่องจากว่าผมไม่น่าจะมีความสามารถอะไรเก่งขนาดนั้น คือที่ผมดูนะ โมเดลวาดที่สองเนี่ย เยอะ รายละเอียดเยอะมาก เยอะเหมือนกัน แต่ว่าค่อนข้างใหญ่ ก็คือค่อนข้างจะวาดชัดนิดนึง แต่ร่างแรกเนี่ย ก็เล็กนะ เล็กนะ แต่ดีเทลก็ยังเยอะอยู่ดี คือตั้งแต่อย่างที่บอกหัวจรดเท้าบนหัวมีดาวแบบดอกจิกมีหมวก มีโบ มีผมหลายสี มีเงา มีกิฟ มีดวงตา โอ้โห เป็นประกายไล่ลงมาแบบยันเท้าอ่ะ คือรายละเอียดมีทุกที่ ซึ่งแน่นอนว่าผมอาจจะวาดแค่ครึ่งตัวความสามารถผมอาจจะไปไม่ถึงอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยว่าผมจะวาดได้กี่ชั่วโมง รวมกันแล้วได้กี่ชั่วโมงและจะมาลองถามความรู้สึกว่ามันยากจริงหรือเปล่าอย่างที่ใครๆหลายคนเขาพูดกันนะครับผม โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย โอเคนะครับ ก่อนที่จะลองไปวาดกันเนี่ย ก็จะทำการร่างน้องก่อนนะ แบบง่ายๆเลย แล้วก็ค่อยๆวาดไปเรื่อยๆนะครับผม จากหัวไปส่วนข้างล่างไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่ผมวาดน้องโพกะเนี่ย ผมจะวาดแบบเหมือนน้องกำลังง่วงๆ แล้วก็จะเป็นยังไงก็ค่อยไปดูกัน แต่ว่าหน้าน้องเขาจะง่วงๆนิดนึงนะฮะโอเค แล้วก็ตอนนี้ก็มาถึงช่วงให้สีผม แล้วก็สีบนหัวต่างๆ แล้วก็เก็บรายละเอียดลงมาเรื่อยนะครับผมหลังจากนั้นก็วาดตาน้องเห็นไหม ตาของน้องเขาจะปื้อๆนิดนึง จริงๆตอนแรกผมกะว่าผมก็จะกะวาดตามตาของน้องแหละ มันจะโค้งๆแบบนี้แหละ แต่ทีนี้พอดีผมวาดดวงตาน้องขึ้นไปสูงนิดนึง มันก็เลยแบบมันกำลังน้องเขากำลังจะง่วงๆเนาะ โอเค ต่อมามาติดของประดับบนหัวก็เช่นโบ ปล่อยผมแล้วก็กิฟเนาะ ซึ่ง เขาเรียกว่ารายละเอียดของน้องเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย ก็ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะ ซึ่งขณะที่ผมทำเนี่ยผมก็รู้เลยว่าผมทำพลาดอะไรบางอย่างก็คือผม ระบายสีผมใน layer ที่เป็น layer ล่าง <laughs> ก็จะเห็นแบบ มีเส้นดินสอหยิกๆใหญ่ๆอยู่แถวๆนั้นแถวๆไหล่ผมอะเนาะมันก็ ดูอึดอัดและขัดใจนิดนึง โอเคมาวาดขอบเนื้อของน้องนิดนึงรู้สึกว่างาน ที่ผมเห็นเนี่ย <laughs> มันจะ เผานิดนึงนะแล้วก็รู้สึกว่าจะพลาดไปหนักหลายอย่างเลยอย่างเช่นก็ เรื่องของอะไรอะ มันสายเขาเรียกว่าสายอะไรสายปลาติดกับชุดเนี่ยมันจะอยู่คนละด้านกันเนาะแล้วก็ เห็นได้เลยเห็นได้ชัดเลยอย่างเช่น ด้านของสีตัวเสื้อเนี่ยสีฟ้าต้องอยู่ อยู่ข้างซ้ายมือเราเนาะแล้วก็สีออกแดงๆชมพูนะก็จะอยู่ทางขวาเราซึ่งผมก็พลาดไปเยอะเลย แล้วก็หลายอย่างเลยผมก็เลยไม่รู้จะทำไงผมก็เลยลองเปลี่ยนเอาเป็นอะไรนะ มันข้อผ้ามัดไหล่แถวๆนั้นน่ะ มาเปลี่ยนไว้ข้างซ้ายแล้วก็อีตรงที่เป็นปลอกแขนทั้งแขนน่ะมาไว้ทางขวาแทน โอเค โดยมาอธิบายรูปนี้กันต่อดีกว่านะรูปนี้เนี่ยก็ ขณะที่น้องหน้าตาปื้อๆเนี่ยผมก็ ไม่คิดไม่ออกว่าจะให้น้องเขาดื่มอะไรผมก็เลยลอง งั้นเอาเป็นแบบพวกน้ำส้มน้ำผลไม้ดีกว่าผมคิดว่าถ้าว่าให้น้องดื่มเหล้าดื่มเบียร์เงี้ยกลัวว่าน้องเขาไม่เคยดื่มมาก่อนก็ แม้ว่าเขาจะอายุก็เยอะแล้วก็เถอะแต่ เพื่อดีต่อสุขภาพนะน้ำผลไม้ไปนะครับ โอเคแล้วก็ผมก็จะ ตกแต่งตรงหน้าตานะนี่ น้องเมคอัพน้องจะเยอะนิดนึงถ้าใครไปดูรูปแบบภาพเต็มๆจริงๆเนี่ยเมคอัพตรง ตาน้องเนี่ยจะเยอะมาก ก็เยอะเป็นพิเศษเลยน้องคนนี้ รู้สึกว่าเป็นน้อง hololive ตัวแรกที่ผมวาดที่แบบ ละเอียดเยอะที่สุดเลย ทั้งโบ ผมก็วาดพลาดอีกอะจริงๆต้องมี3นะผมวาด2วาดไม่ถึงไง เพราะว่าถ้าผมวาดไปเนี่ยมันก็จะทับมือ พลาดหลายอย่าง <laughs> ถ้ามันรู้สึกเผาเกินไปก็ขออภัยด้วยนะวาดครั้งแรกของน้อง โอเค วาดน้ำเป็นน้ำส้ม orange juice ไม่รู้น้องเขาชอบหรือเปล่า <laughs> โอเคงั้นต่อมาก็ ใส่สีพื้นหลังนะครับผมแล้วก็ทำการตกแต่งอะไรให้เรียบร้อย ตัดขอบนิดนึง ด้วยสีขาวให้น้องเขาเด่นมาหน่อยเพราะ ไม่รู้ว่าทำไมเลือกสีขาวมาก็ไม่รู้นะคิดว่าทำให้น้องเด่นขึ้นหรือเปล่านะ โอเค ก็ตัดมาเรื่อยๆเลย ตัดเสร็จแล้วปุ๊บ ใส่รายละเอียดเพิ่มรายละเอียดเยอะ น้องเยอะมาก <laughs> ลืมไปเลยเกือบส่วนหนึ่งโอเค ตัดเส้นทำเงานิดนึง เช็ครายละเอียดทั่วๆนะฮะ น้องรายละเอียดจะเยอะ แล้วก็เขียนชื่อน้องโพกะนะครับผม สุดยอด แล้วก็ค่อยตกแต่งพวกพื้นหลังทีหลังนะครับผม โอเค แท้แด้เสร็จแล้ว โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ เป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับรูปนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมทำอะไรต่ออะไรเนี่ย ก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับผม ช่องก็ 26 ซับและดีใจดีใจ ก็ขอให้โชคดีกับชีวิต Have a nice day สวัสดีครับผม บาย.